ของ C7 เอ้ย CR7 ด้วยคุณผู้ชมครับที่ชุดด้วยคุณผู้ชมครับก็จะเป็นชุดประมาณนี้เห็นเปล่า ไม่ค่อยเข้ากระเป๋าเท่าไหร่
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กเทาเกรนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง pjtpe อีกแล้วคุณผู้ชมเย่วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามากันอีกแล้วเย่ ก็เป็นกิจกรรมย้อนเวลาคุณผู้ชมครับไปหาชุดเก่าคุณผู้ชมครับที่เคยมีในกิจกรรมนี้คุณผู้ชมครับแล้วก็ เป็นกิจกรรมที่มีชุดหัวขาวที่หลายคนชอบคุณผู้ชมครับก็ไปดูกิจกรรมกันเลย โอเคคุณผู้ชมกิจกรรมก็เข้ามาหน้าประกาศคุณผู้ชมครับมาดูก่อนนี่ ชุดหัวขาวที่คนอยากได้คือชุดนี้เป็นชุดผู้ชายคุณผู้ชมครับคือเป็นชุด นักล่าค่าหัวกาลเวลาคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะเท่คุณผู้ชมชุดนี้คือหัวเท่มาก เมื่อก่อนแพงมากคุณผู้ชมครับมาในตู้ที่ค่อนข้างจะแพงคุณผู้ชม แล้วตอนนี้คือชุดผู้หญิงนี่คือแจกฟรีในตอนนั้น แต่ว่าถ้าเกิดใครพลาดไปก็ น่าสะสมไว้คุณผู้ชมครับ วิธีแรกคือหาโทเค็นนี้มาแลกคุณผู้ชมถ้าได้โทเค็นหนึ่งอัน สามารถที่จะแลกได้1ตัวคุณผู้ชมครับอยากได้ชุดไหนก็แล้วแต่โทเค็นแค่1ชิ้นเท่านั้น ถามว่าพี่ครับโทเค็นหาจากไหนครับ ตู้คุณผู้ชมครับตู้ diamond เอ้ยตู้ royal คุณผู้ชมครับ Lucky Royale ข้ามเวลาคุณผู้ชมตู้นี้นะคุณผู้ชมใช้การหมุนอยู่ที่ครั้งละ 25 เพชรเท่านั้นคุณผู้ชมครับมีรางวัลใหญ่เป็น เนี่ยคุณผู้ชมโทเค็นที่เราต้องการแล้วก็มี ice wall นะคุณผู้ชมแล้วก็มีของที่ว่าอยู่ในซีซั่นนั้นคุณผู้ชมครับ อื่นๆคุณผู้ชมครับซึ่งผมมีเกือบหมดเลยคุณผู้ชมครับในซีซั่นนั้น ยกเว้นแบบ ice wall คุณผู้ชมครับผมก็จะมาสุ่มให้ดูคุณผู้ชมว่า มันจะออกไหมไม่แน่คุณผู้ชมด้วยความดวงดีของปานนท์จังหวะนี้กล่องสีม่วง เอื้อ อย่าใช้สีม่วงเลยถ้าเกิดมันจะออกมาเป็นของที่แบบว่า อย่างนั้นนะ สีขาวยังดูมีค่ากว่าคุณผู้ชมจริงๆสีขาวยังเป็นกล่องปืนแต่คือ บัตรอะไรที่ออกมาแบบเซ็งมากคุณผู้ชมอาหารมาด้วย ขอเถอะพระเจ้าเฮ้อขอแค่หนึ่งอันเท่านั้น กล่องปืน อ้าวเปิดเฉย อันที่5คุณผู้ชมจังหวะนี้ขอเถอะแค่หนึ่งอันเท่านั้น กล่องอะไรเนี่ย เฮ้ยกล่องมาแปลกคุณผู้ชมโอ้โหได้หน้ากากซ้ำ จังหวะนี้มันต้องออกแล้ว พูดถึงมันก็มีของหลายอย่างคุณผู้ชมครับเฮ้ยกล่องนี้ปืนนี้ อันนี้ปืนนี้เฉยเลย ซึ่งถามว่ามันคุ้มไหมพี่ก็ ในมุมมองพี่ถ้าเกิดไม่ได้พวกแบบไอ้สีม่วงเนี่ยถือว่าคุ้มอยู่นะเพราะว่าของหลายอย่างที่ได้มาเป็นกล่องไม่ว่าจะเป็นกล่องเป็นอะไรเงี้ย มันมีความคุ้มของมันอยู่คุณผู้ชมก็คือว่ามันเป็นของที่ คือเปิดได้มันก็โอเคคุณผู้ชมแต่ถ้าได้ไอวอลก็โชคดีไปอะไรอย่างคุณผู้ชมแต่หลักๆไม่หวังคุณผู้ชมว่าจะได้เลย ตุ้ม ชิ้นส่วนจำพิโดคุณผู้ชม โอเคเหลือ16เพชรไม่พอที่จะหมุนต่อคุณผู้ชมครับโอ้โหเสียดายมากก็คือลองสุ่มดูได้คุณผู้ชมครับนักล่าค่าหัวแห่งอนาคตคุณผู้ชมย้อนเวลามา อันนี้มันเป็นแบบคือมันไม่ใช่สีทองคุณผู้ชมเห็นปะมันเป็นสีขาวนะ คือไม่แน่ว่าถ้าเกิดเราสุ่มได้สีขาวคุณผู้ชมเราอาจจะได้นี้คุณผู้ชมซึ่งมีโอกาสที่ออกยากพอสมควรแต่ว่าคือแบบนี่ครับมันมีอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ ผู้ชมนี้ครับได้โทเค็นมาแลก ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราสุ่มได้มาปุ๊บเราก็ซื้อสามารถแลกเดิมชมครับว่าจะเอาชุดผู้หญิงหรือชุดผู้ชายบางคนไม่เล่นกิจกรรมสายฟรีมีชุดผู้หญิงแล้วมีชุดผู้ชายแล้วแต่ไม่มีชุดผู้หญิงนะผู้ชมครับก็สามารถไปแลกได้แล้วก็มีโอกาสที่จะสุ่มได้นี่ผู้ชมไอวอลนะครับ ไอวอลของซีซั่นนี้ผู้ชมครับของกิจกรรมนี้ผู้ชมครับเป็นไอวอลที่สวยเหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสได้หลายอย่างผู้ชมครับส่วนของพวกนี้ผมก็จะไปรีวิวของที่ผมมีแล้วกันนะ ก็ไหนๆผมสุ่มไม่ได้นั่นก็ไม่เป็นไรผู้ชมครับ ผมก็จะรีวิวของที่ผมมี ของที่ผมสุ่มได้ผู้ชมก็จะเป็น ทางด้านของคอลเลกชันนะครับผู้ชม เริ่มต้นเลยคือกระเป๋าเหมือนสีมันเข้มขึ้นมาเนี่ยหน้าจอผู้ชมรู้หรือเปล่าเดี๋ยวนี้เราสามารถเอากระเป๋าไปถือหน้าล็อบบี้ได้ผู้ชมเห็นไหมเนี่ยแสดงกดตรงแสดงผู้ชมมันก็จะมาแบกอยู่หน้าล็อบบี้ได้เลยเห็นปะ ก็คือง่ายว่า เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดกระเป๋าใบไหนผู้ชมที่ว่ามีคำว่าแสดงผู้ชมเห็นไหม เห็นปะบางอันไม่มีผู้ชมแต่บางอันจะมีนะอันไหนที่มีแสดงหน้าล็อบบี้เราสามารถใส่หน้าล็อบบี้ได้นะผู้ชม แต่ก็บางอันจริงๆผู้ชมก็คือไม่ใช่ว่าทุกอันจะใส่ได้ปะ คือไม่ใช่ว่าสิทธิ์ขั้นสูงจะใส่ได้ทุกอันนะผู้ชมว่าอันนี้ก็สิทธิ์ขั้นสูงแต่ไม่ได้เห็นปะ มีแค่บางอันที่สามารถจะเอาไปใส่หน้าล็อบบี้ได้ ปีกเอาไปถือไม่ได้เหรอโอ้โหเสียดายผู้ชม ถ้ากระเป๋าปีกใส่หน้าล็อบบี้ได้จะเป็นอะไรที่สุดมากผู้ชม แต่กระเป๋าปีกใส่ไม่ได้ผู้ชมครับช่างมัน ก็กระเป๋าที่มีในกิจกรรมนี้คือกระเป๋าใบนี้ผู้ชมครับนี่ เป็นกระเป๋าที่เคยมาในกิจกรรมนี้ผู้ชมแล้วก็อยู่ในตู้ผู้ชมครับเผื่อใครยังไม่ได้ผู้ชมครับก็เวลาสะพายก็จะเป็นอย่างนี้นี่กระเป๋าหนึ่งผู้ชม กระเป๋าสองก็จะประมาณนี้ กระเป๋าสามก็จะกระเป๋าสามก็จะประมาณนี้ผู้ชมก็จะใหญ่นิดนึงผู้ชมครับ แนวมันจะคล้ายกับจีนอสนะคล้ายๆกระเป๋าจีนอสแต่ผมว่ากระเป๋าจีนอสสวยกว่าหรือเปล่าใช่กระเป๋าจีนอสจะดูสวยกว่าผู้ชมครับก็คือจะเป็นทรงคล้ายๆกระเป๋าจีนอสนะอันนี้นะครับเหมือนภาพมันเข้มขึ้นมาเนี่ยฟรีไฟ แล้วก็กล่องดวงใจผู้ชมก็จะเป็นตัวนี้ผู้ชมครับนี่คือกล่องดวงใจที่ว่าเป็นของกิจกรรมนี้ผู้ชมครับเป็นเหมือนยานอวกาศยังไงไม่รู้ผู้ชมมีสัญลักษณ์ของพี่โดขึ้นมาด้วยผู้ชมครับ แล้วก็อีกอย่างที่เข้ามาใน กิจกรรมนี้ตอนนั้นคือ นอกจากนี้มีเลยปะ ไม่น่าจะมีแล้วผู้ชมครับก็ประมาณนั้นผู้ชมครับกิจกรรมที่เข้ามา ส่วนถ้าเกิดใครสุ่มได้โทเค็นมาก็สามารถมาแลกได้เลยผู้ชมครับก็คือจะแลกได้เป็นชุดไหนก็ได้ที่ต้องการส่วนชุดผู้หญิงผมมีแล้วอยู่มาให้ดูชุดผู้หญิงแล้วกันนะ เพราะมีชุดผู้หญิงให้ดูผู้ชมแต่ชุดผู้ชายเป็นของที่คนอยากได้เยอะมาก โอ้ชุดนี้สวยอยู่แล้ว โอ้เคลลี่คีเป็นชุด นี้ก็สวยจริงๆผมว่าชุดโกชุดนี้สวยนะ ที่ได้มาคือสวยนะ ในความรู้สึกของผมนะมันก็สวยดีนี่ผู้ชมมันจะมีสัญลักษณ์ของ C7 ไอ CR7 ด้วยผู้ชมครับที่ชุดด้วยผู้ชมครับก็จะเป็นชุดประมาณนี้เห็นเปล่า ไม่ค่อยเข้ากระเป๋าเท่าไหร่ที่แขนก็จะมีแบบว่าคือเหมือนลำแสงผู้ชมครับคือจริงๆชุดนี้สวย คือเราแค่เลือกเปลี่ยนหัวผู้ชมถ้าเกิดเราไม่ชอบหัวนี้เราก็เปลี่ยนหัวอื่นใส่ มันจะมีความสวยในแบบของมันผู้ชมครับแต่ละชุดนะ ก็เป็นชุดที่น่าสะสมไว้เหมือนกันผู้ชมใครที่ได้ฟรีตอนนั้นก็ โชคดีไป นะครับใครที่ไม่ได้ก็ เสียตังค์สุ่มนะผู้ชมครับก็อาจจะมีโอกาสได้ผู้ชมครับอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ชุดเยอะจัด นี่คุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมครับแล้วก็ rank รีแล้วคุณผู้ชมครับ rank ตอนนี้ rank 44รีไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็ไปลงเล่นมาพักหนึ่งคุณผู้ชมครับก็ได้ เมื่อกี้มันอะไรแปลกๆเหมือนหน้าคนคุณผู้ชม ก็ได้เป็นของรางวัลมาคุณผู้ชมในการรี rank แล้วก็ถ้าเกิดถึงโก3เราจะสามารถรับลูกซองได้คุณผู้ชม skin ลูกซองนี่เลย ลูกซองทองคุณผู้ชมครับก็คือบวก magazine 1แต่ลดความแม่นยำคุณผู้ชมครับก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าก็รับไปเถอะคุณผู้ชม รับทั้งหมดไป รับไป รับไปได้ลูกซองคุณผู้ชมได้เงิน 5,000นะคุณผู้ชมจากการที่ว่าขึ้น rank heroic ในรอบที่แล้วคุณผู้ชมครับก็นี่ ไหนลูกซองที่ผมได้มา23มาใส่ไปก่อน นี่คุณผู้ชมก็จะเป็น skin ลูกซองทองตัวนี้นะ Golden นะคุณผู้ชมครับก็จะเป็น Golden M1014 คุณผู้ชมครับก็ ถ้าถามถึงความสวยงามนะ ผมว่ามันสวยคุณผู้ชม มันสวยมาก แต่เสียอย่างเดียวคือ มันบวก magazine หนึ่งแต่มันดันลดความแม่นยำคุณผู้ชมมันทำให้ปืนนะครับยิงเป้ากระจายมากคุณผู้ชม แต่ได้ magazine มาหนึ่งลูกคือลูกซองจะสามารถใส่ได้7ลูกคุณผู้ชมครับก็เหมือนลูกซอง skin ลูกซองม่วงตัวนี้ นะ อันนี้ก็ magazine แต่อันนี้ลดอัตรายิงคือจะยิงช้า แต่ตัวนี้จะดีกว่านะมันลดความแม่นยำคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดเป็นสายฟรี มีไว้ก็ดีคุณผู้ชมครับดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าโอเคนะครับ ในความคิดของผมนะ ก็ดีคุณผู้ชมครับถ้าเกิดสายฟรีมีไว้มันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ดีกว่าไม่มีอะไรเลยเนอะ ก็อย่างที่ว่าไปคุณผู้ชม ส่วนกิจกรรม4จตุรเทพจะเข้ามาเมื่อไหร่ อันนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาคุณผู้ชมเดี๋ยวมันเข้ามาก็รู้เอง ตอนนี้ clan พี่ก็เลเวล4เป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับก็ยังรับคนเข้า clan อยู่คุณผู้ชมครับ ตอนนี้คนยังไม่เต็มเลย รับคนเข้า clan อยู่คุณผู้ชมครับ ก็ รับได้อีก5คน ใครสนใจเข้า clan ก็ add มาได้คุณผู้ชมครับ clan นี้ไม่มีกฎคุณผู้ชม แต่ถ้าไม่ on 2วันบินนะครับ วันศุกร์ไม่ต้องทำทัวร์นาเมนต์ก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อก็ได้ ID clan ก็ 1027862236คุณผู้ชมถามว่าพี่ยุบ clan เก่าทำไมขี้เกียจครับก็เลยยุบไปคุณผู้ชมแล้วก็มาทำ clan ใหม่ ไม่มีอะไรมากมาย ก็เน้นคนเล่นคุณผู้ชมขอรับ Diamond 1ขึ้นไปนะครับ ใครที่ต่ำกว่า Diamond 1ขอยังไม่รับนะ ไม่ว่าจะเป็น rank 44หรือ rank ทั่วไปก็ได้คุณผู้ชมขอที่ Diamond 1ขึ้นไปนะครับ ประมาณนั้นนะจ๊ะ ก็ตามนี้คุณผู้ชม คงไม่มีอะไรมั้งคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้คุณผู้ชมครับ ส่วน4จตุรเทพยังไม่มานะครับ ชุดเต่าแจกฟรีนะคุณผู้ชมครับ ก็พี่ทำคลิปบอกใน TikTok แล้วว่าชุดผู้ชาย หัวขาวมัดจุกสีเหลืองเนี่ย ที่หัวมันดูเท่ๆเนี่ย แจกฟรีนะครับ มีการเก็บโทเค็นเอามาแลกแล้วก็มีการ login รับโทเค็นมาแลกคุณผู้ชมครับ ฟรีแน่นอน รับประกันว่าฟรีครับคุณผู้ชมตัวเต่าเนี่ย GM แจกฟรีนะครับ ตัวฝั่งซ้ายมือเนี่ย เดี๋ยวพี่จะมาบอกวิธีการรับนะครับ ก็ติดตามไว้แล้วกันถ้าเกิดใครอยากได้ฟรีนะครับ ตามนั้น ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ โอเคคุณผู้ชม ไปละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย